ขอโอกาสแนะนำตัวเองอีกครั้ง ผมชื่อออยนะครับ เป็นรัตนห้าในกรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน ร่วมกับคณะรัตรัตนห้าในเยอรมัน ผมพิการแบบนี้คือพูดไม่ได้และแขนขาอ่อนแรงตอนอายุ สิบแปด ปี ความเจ็บป่วยไข้ไม่เลือกวัยหนุ่มสาว ความตายก็เช่นกันวันคืนร่วงไปร่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ผมชอบนั่งสมาธิตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ อ่านหนังสือธรรมะแล้วปฏิบัติเองเลยครับผมปฏิบัติมาโดยตลอดถึงผมจะป่วยหนักขนาดไหนก็ไม่เคยหลงลืมสติ แต่ผมได้เจอพุทธวจนะเมื่อเกือบสามปีแล้วชัดยิ่งชัดเจน แจ่มแจ้ง หมดความสงสัยที่นั่งสมาธิมาตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบ ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าคำพระพุทธเจ้าพระศาสดาจริงๆครับ เนื่องจากเริ่มต้นวันนี้ได้ยินมาว่ามีหมายศาลขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจำผิดแต่เกี่ยวกับทางกฎหมาย บวกกับที่ผ่านมาทำให้ข่าวออกไปในทางไม่ดีเกี่ยวกับพระพระอาจารย์และวัด จึงมีกัลยาณมิตรในเยอรมันสอบถามมายังผมจำนวนหนึ่ง ณ วันนี้ผมก็ขอยืนยันว่าจะขอยืนข้างพระอาจารย์วัดนาป่าพง และอยู่ข้างพระศาสดา เป็นกำลังให้พระพุทธองค์ในการเผยแผ่พุทธวจนะร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตรเพื่อเพื่อนมนุษย์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยจักได้ฟังธรรมของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจักไม่เสียโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้คำพระตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองผมก็ได้เปิดบ้านของผมเองเป็นศูนย์พุทธวจนะในเบอร์ลินพวกเรารัตนห้าในเยอรมันที่ช่วยกันเผยแผ่พุทธวจนะอย่างเข้มแข็งจะออกออกบูธพุทธวจนะกันทุกเดือนที่สวนสาธารณะใจกลางกรุงเบอร์ลินที่คนไทยเรียกกันว่าไทยปาร์คครับกัลยาณมิตรท่านใดมีโอกาสได้เที่ยวเบอร์ลินก็สามารถไปช่วยกันเผยแผ่คำตถาคตได้นะครับผมก็ขอเดินตามรอยพระศาสดาตลอดชีวิตแม้พระอาจารย์จะพาก้าวลงในหล่มโคลนพวกเราก็จะก้าวตามเพราะผมไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าพระศาสดาจะก้าวผิดเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวครับ
สาธุ
น้องอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
อ่า ยืนพอยืนได้ไหมยืน
ยืนครับยืนเบอร์ลิน
พอได้ไหมพอได้ไหม
ดังก็เจอ
นะ
<laughs> ไม่ไหวได้แต่ยิ้มนะครับ
อ่า ยิ้มเฉยๆนะ อ่าไม่เป็นไรพูดไม่ได้ไม่เป็นไร
พูดไม่ได้
พูดทาง iPad แทนเขาพิมพ์ได้พอเคลื่อนไหวร่างกายก็ใช้พิมพ์เอาใช่ไหม
ก็แปลว่ามีแก่ใจแล้วก็เป็นพุทธวจนะที่เบอร์ลินอีกท่านหนึ่ง
อ่า อ่าอืมเนาะ